ทศพลเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ผีกระหัง หรือบางพื้นที่ก็ใช้ชื่อว่า ผีเกาะหาง ผีชนิดนี้ เป็นผีตระกูลเดียวกับผีกระสือ แต่แตกต่างกันที่ผีกระหังนั้นมีแต่ในเพศชาย ความเชื่อพื้นบ้านผีชนิดนี้ ก็ยังมีอุปนิสัยคล้ายกับกระสือ คือชอบของสกปรกโสมม หรือของสดของคาวเน่าเหม็นต่างๆ เจ้าผีตัวนี้สามารถบินไปมาในอากาศได้โดย ใช้กระด้งผัดข้าว โดยมีลักษณะคล้ายกับปีกโผบินเหมือนกับนก ที่มหัศจรรย์พันลึกไปกว่านั้นก็คือ ผีกระหัง จะต้องนั่งอยู่บนสากตำข้าวด้วย ผีกระหัง เป็นเหมือนดังบทลงโทษของนักเลงไสยศาสตร์ที่ทำผิดกฎข้อบังคับ ตามความเชื่อของคนโบราณโบราณที่ได้กล่าวเล่าลือกันมาปากต่อปาก ว่าการที่จะเป็นผีกระหังได้นั้นเกิดจากการที่ผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ชอบทางด้านขุนไสยมนต์ดำ ทำผิดครู ซึ่งการกระทำนี้ก็คือ การผิดคำพูดที่สัญญากับครูบาอาจารย์ทางเวทมนต์และไสยศาสตร์นั่นเอง เช่น กินอาหารที่เป็นผักจำพวกบวบ เดินลอดสะพาน ผิดลูกผิดเมียเขา ด่าพ่อล้อแม่ ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันเรื่องราวความเป็นมาและเป็นไปของผีกระหังนั้น ยังไม่ค่อยจะมีคนรู้เรื่องมากเท่าไหร่นัก นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยจะมีคนพบเห็นตัวมันได้บ่อยๆนัก ในคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ปรากฏว่า ผีกระหังไม่เคยทำร้ายใคร ให้เป็นอันตรายเลย อาจจะมีบ้างก็แค่ทำให้ คนที่พบเห็นตกใจกลัวจนฉี่ราด ก็เท่านั้น จากการออกไปเดินสายสัมภาษณ์ลุงแสงซึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ในจังหวัดอ่างทองท่านหนึ่ง โดยท่านได้กรุณาเล่าให้เราฟังดังนี้ กระหังเป็นภูตพรายที่มีลักษณะแปลกประหลาด เป็นอย่างมาก เพราะ ยามกลางวัน มันก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม แต่ตกกลางคืน มันจะกลับกลายร่างเดิมของมันเต็มตัว มันจะมีกระด้งใบใหญ่เอาไว้ ใส่แขนทั้งสองข้างของมัน แล้วก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเสียงดังพรึบพรึบพรึบ กระด้งนั้นทำให้มันมีฤทธิ์บิน ไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ นอกจากนี้เจ้ากระหังยังมีอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสากตำข้าวนั่นเอง มันเป็นทั้งหางเสือและอาวุธประจำกาย ซึ่งก็มีเอาไว้ใช้ต่อสู้กับผีประเภทอื่นๆด้วย โดยปกติแล้วมันจะเหน็บสากนี้เอาไว้ที่ใต้หว่างขา ลุงแสงว่าต่อ ส่วนการสืบทอดทายาทของกระหังนั้น ไม่มีอะไรแน่ชัดเท่าไหร่ หรือไม่ก็คงจะวิธีเดียวกันกับผีกระสือญาติของกระหังนั้น ชอบกินสิ่งสกปรกโสโครก เป็นอาหารเหมือนกับกระสือ แต่ อาจจะกินเลือดคนด้วยก็ได้ ปัจจุบันกระหังก็หายไปและไม่มี ใครได้เจอมันอีกเลย ขอบคุณเรื่องเล่าจากลุงแสง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทศพลเล่าเรื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ